สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสวยๆรถ SUV รถนั่งนะครับ มาให้เพื่อนๆพิจารณาให้ FC พี่ๆน้องๆได้เป็นทางเลือกอีกขั้นหนึ่งที่ว่าเป็นรถนั่งหนาใส่ราคาหนาจับหนาบายนำซ้ำเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหากครับ กับเจ้า Chevrolet Captiva ครับตัวนี้ สวยๆใสๆหน้าเต็มๆครับกับทะเบียนงองูชอชิง 1153 ขอนแก่นครับ <laughs> เอาว่าแล้วครับนี่เบิ่งกันสักก่อนครับทั้งด้านหน้ารอๆเต็มๆกันเลย สำหรับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆครับเพื่ออยากได้สนใจรถ SUV Captiva เพิ่นว่าเป็นรถเจ้าตลาดเนาะเอาเดี๋ยวนี้ราคาน่าจับน่าบายไว้ก่อนว่าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ AWD รถ 4 Wheel เนาะครับ <laughs> ล้อแม็กสวยๆครับใส่แม็กมาดอกยางหนาๆใส่ยาวๆครับชนิดว่าผู้เอาไปใส่นี่แทบบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลย สำหรับ Chevrolet Captiva ครับ SUV ครับนั่งสบายสไตล์อเมริกันนะครับ <laughs> เอาช่วงล่างครับนี่ชมกันไปนำครับให้เบิ่งกันทั้งใต้ท้องไปพร้อมก่อนอื่นเฮาเบิ่งจากด้านฝั่งผู้โดยสารสะก่อนครับฝั่งซ้ายมือสำหรับรถ SUV ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า นี่ครับนี่ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเป็นหนังหมดเลยวันดอกภายในนะครับนี่ เอาให้เพิ่งใจชมกันใกล้ๆครับรถคันนี้วารันตีเลยว่าบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจนจมน้ำมาแน่นอนครับนี่เบิ่งตะเข็บข้างๆครับนี่เอา ให้เบิ่งกันใกล้ๆครับนี่ เห็นบ่ครับตะเข็บงามๆครับ เอาไว้คือเก่านี่หัวน็อตเดิมๆครับบ่ทันได้ผ่านการขันกันไขกันแงะมาภายในสะอาดครับนี่พวงมาลัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ออโต้ครับแอร์ก็แอร์ออโต้ครับเคลื่อน4ล้ออีกต่างหากครับตัวนี้สวยๆครับเอานี่ทางด้านประตูหลังครับนี่ห้องผู้โดยสารนะครับ เอานี่ครับนี่ เบิ่งเลยครับนี่เพื่อนๆชมกัน สีบางๆครับสีบางๆรถคันนี้ใช้งานเป็นประจำนะครับบ่ทันได้เฮ็ด ขัดสีฉวีวรรณทำความสะอาด เพื่อนๆสนใจ ก็สิมีการขัดสีฉวีวรรณให้นะครับ <laughs> บ่หนังแท้นะครับตัวนี้บ่เป็นหนังเทียมกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับดอกยางล้อยางล้อแม็กครับทั้ง4ล้อครับเป็นขอบ20นะครับเบิ่งทางหลังครับนี่มีเซ็นเซอร์ให้พร้อมครับเป็นตัวท็อปในรุ่นนะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับตัวนี้ AWD เอาเปิดให้เบิ่งครับนั่นครับเบาะหลังนี่เป็นสไตล์ของ Captiva เนียบครับนี่เอาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันได้ชมกันนะครับ นี่ ครับนี่ ยังสี่นะครับเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าเหลือคือเดิมตัวนี้เอา ลองใส่เบิ่งลองเบิ่งครับนี่ ครับ นี่ครับพิจารณาเบิ่งครับเป็นทางเลือกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเม็ดองเม็ดอ่างทั้งฝาทงฝาท้ายครับนี่เหลือคือเก่ายังคือเดิมนี่ละจุดสำคัญที่บ่งบอกว่ารถคันนี้บ่เคยถูกชนท้ายมาตัวนี้ครับนี่และเดิมๆกันนะครับตัวนี้ไล่มาให้เพื่อนๆได้ชมเบิ่งก่อนให้เห็นกันเลยครับฝาทงฝาท้ายครับเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมครับนี่ล้ออะไรครับนี่เอา ครับชุดปลาชุดหยังยังคือเก่าครับให้เพื่อนๆได้ชมกันเอาทั้งใต้ครับนี่ ล้ออะไรสวยๆกันเลยบันทอ นี่ครับนี่เอาให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ ปิดประตูท้ายครับบานดังกรึบกรึบเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ฟังก่อน <laughs> เอา นี่ครับนี่ล้อดอกยงดอกยางยังคือเก่าเหลือคือเก่าครับนี่ ล้อแม็กสวยๆครับนี่ดีดทั้ง4ล้อกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าแอร์ดิจิตอลครับ นี่นะครับเอาให้เบิ่งใกล้ๆชมจ่อๆครับเม็ดองเม็ดอาก นี่ครับ ยังคือเก่านะครับเม็ดอากเหลือคือเดิมมันเถาะนี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เปิบเกรือบ นี่ เปิบเปิบเลยมันเถาะเอา นี่ครับ รอบข้างสติกเกอร์เหลือคือเดิมครับ หัวน็อตบ่เคยผ่านการแกะการแงะมา ครับเม็ดอาร์ค นี่ โอ้สวยครับ อาร์คสวยๆเลย นี่ เดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งครับให้ชมเบิ่งก่อน รถคันนี้แล่นได้จักกิโลแล้วแอร์เย็นเพลงเพราะส่ำใด โอ้ แอร์ออโต้ เย็นครับเย็น พัดลม รถคันนี้ใช้งานไปแล้ว 124,432 กิโลนะครับ โอ้เข็มไม่หน่อยๆครับนี่ เดิมๆทั้งคันเลยวันเถาะครับ สวยครับ น่าใส่กันเลยครับนี่ รถปี 2012 นะครับ Chevrolet Captiva เบรกมือใส่ได้ ครับแอร์ออโต้ four wheel อีกต่างหากครับ เบิ่งทางเครื่องยนต์บัดนี้ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านั่นโอ้ กระจกลงเงับๆเลยครับ นี่ นะ ไฟตา นี่ครับนี่เสียงเครื่องยนต์ นิ่งๆเงียบๆครับนี่ เอาเบิ้งล้อกับเบิ้งน็อต เดิมๆครับจากด้านซ้ายผู้โดยสารนะครับ น้ำตะเข็บไหลมาทั้งนาครับนี่ช่อง ครับหมอบงหมอแบตครับนี่ขั้นนาเดิมๆนะครับ สวยๆกันเลย นี่ครับขั้นนาสวยๆ เดิมๆเลยนะครับ โอ้เงียบครับ เครื่องยนต์เงียบ แอร์เย็น โอ้โห สุดยอดเลย กระจก เรียบ โอ้กระจกเรียบนะ ครับนี่ ไม่หน่อยๆรถแลนว่าท่านหลายครับ ขายกันราคาพิเศษเปิดกันอยู่ที่ 149,000 บาท เอาว่าแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ ฟังก์ชันล้นๆ ขอบคุณครับ